รู้จัก มาดามเปิ้ล ประภาภรณ์ เชยวัดเกาะนักการเมืองหญิงคนดังแห่งเมืองสุโขทัย มาดามเปิ้ล ประภาภรณ์ เชยวัดเกาะเรียกว่าเป็นหนึ่งใน คนดัง ของเมืองสุโขทัยที่มากความสามารถด้วยศักยภาพที่มีความโดดเด่นในหลากหลายวงการไม่ว่าจะเป็น เส้นทางการเมือง ที่เข้าไปสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ตลอดจนสายบันเทิงยันนางงาม ทั้งนี้มาดามเปิ้ลเดิมชื่อธนภัทร เชยวัดเกาะปัจจุบันอายุ สี่สิบห้ากะรัตยังสวยดีกรีประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัยรองประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัยและเลขาธิการหอการค้าจังหวัดสุโขทัยเธอล้วนนั่งเก้าอี้เหล่านี้มาหมดแล้ว ทว่าชื่อของเปิ้ลประภาภรณ์เป็นที่รู้จักจากบทบาทผู้อำนวยการสร้างซีรีส์เรื่อง Be My Boy รักแล้วไงหยุดไม่ได้แล้วล่ะ ออนแอร์ทางช่องห้าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่เปิ้ลจะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาหมายเลขเก้าลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสุโขทัยเขตหนึ่งด้วยสโลแกนเลือกคนรุ่นใหม่สุโขทัยต้องเปลี่ยนแปลงทว่าเป็นที่น่าเสียดายเมื่อผลการเลือกตั้งออกมามาดามเปิ้ลพ่ายให้กับผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ไม่ชนะการเลือกตั้งเลยทั้งสี่ เขต เช่นเดียวกับในวงการนางงามที่มาดามเปิ้ลก็ได้เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์สุโขทัย สองพันสิบแปด ด้วย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆกราบขอบพระคุณ